เสือไปตัดซีให้พี่หน่อยดิได้ปะ
ได้เลย
ออฟซีอ่ะออฟซีอ่ะเสือตัดให้พี่นะ ให้เสือตัดให้เสือตัด
มัน smoke อยู่อ่ะ
โอ้โห นึกว่าจะ
นี่ผมเข้าไม่ได้แล้ว ไอสัตว์เอ้ยผมเล็งเป้าผิด
อุ้ยชิบหายแล้ว
หน้าเศษเลย
Player standing.
อยู่ตรงแถวมันเข้าระเบิดอะ พี่สโมกประตูอะแล้วพี่ตัดเจ็ตได้ พี่เก็บระเบิดไปแผ่น A ได้ครับพี่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
สวยพี่เก็บระเบิดแล้วไป A เลย
เฮียมันกัน warp นี่หว่าเมื่อกี้
พี่ไป A ไป A ตอนนี้ไปเลย
ได้ครับ
แผ่นเลยพี่แผ่นเลย
ตามมามันจะตามมา
แล้วพี่ไปเล่นตรงนี้เลย A link เอาวะพี่มืดเก็บ ace ว่ะ
เหี้ยมาดิ สแกรี่สแกรี่
เย็นไว้เย็นไว้
พี่ไม่ต้อง smoke พี่น้อง smoke พี่เล่นเลย พี่มั่นใจพี่
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเลยวะ
เออพี่มันอยู่อะไรกันเยอะแยะผมก็ไม่รู้
พี่มัวแต่ smoke อยู่เลย โอ้โหลกลกลก เอ้าชนะ
สวย
นะครับ
มาโดน
เวอร์จัด
มันโดนพวกเราเรียกร้องความสนใจไง
จริงๆมันคือแผนฮะเราแม่งไอคิวเยอะจัดอะ
เฮ้ยปรับ frame rate มาแล้วแม่งแบบ
กินข้าวไปไม่ใช่
ไม่ ping เลยว่ะ ping น้อยขึ้นน้อยลงไปเยอะเลย
ใช่เหรอ
เออ โคตรดีอ่ะ แล้วภาพแบบโคตร smooth อ่ะ เจียต้องขอบคุณเลยว่ะ ขอบคุณพี่ที่ถามเพิ่มอ่ะ
แม่ม่ามีเหรอ ไม่เป็นไรครับ พี่ถอด rotate ได้ปะแค่ rotate
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่โดน shotgun เต็มหน้าเลยว่ะ
Spike down A.
ไปอยู่
แม่งอยู่สี่พี่
สวยเพิ่มไหวไหวไหว
สวย
กูแม่งดัดหลังเนี่ย
เออไป
มันกระโดด
One enemy remaining.
สวัสดี
เฮ้ย
10 seconds.
Nope.
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
อะไรนะพี่
พี่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขา B-hop อ่ะ แล้วเขาช้อปปิ้งนะ
เขาช้อปปิ้งนะพี่เขา กวนตีนไง
เขา act ว่ะ
กวนตีนนะ
ไม่ใจนี่หว่าไม่ใจนี่หว่า
เออถอถอ
ตอนตีเดี๋ยวเจอผม
เฮ้ยเดี๋ยวตาเราป้องกันอ่ะ เราไปยืนทำแบบมันอ่ะแต่ว่าเราไม่กู้อ่ะ
<laughs>
แบบเอ้ยเราใจกว่าว่ะฮะ
เออกูใจกว่ากูใจกว่า
ให้มันรู้ไปฮะ
เข้าเอได้พี่ไอพวกเคียนี่แม่งโยกไวแม่งได้ยินเสียงปืนแม่งก็โยกมากันหมดแล้ว พี่มี smoke heaven ได้ปะ
ไม่ใช่พี่หมดแล้ว
พี่ smoke heaven เลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแป๊บนึง ต้องรอ cooldown หุ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งบีไปแล้ว
เจ็ดเข้ามา
One enemy remaining.
เอาให้หมดเอาให้หมด
สวัสดีครับ
สวย
โดนโนเมนวับนะเหรอไอ้สัตว์ทำท่าเท่อะฮะ
<laughs> เออกวนตีนกวนตีนอ่ะ
หลำตบเลยละกัน ใช่เหรอ
ขอ skin นี่เลย ออฟอะ
ของผมอะ Sentinel
เออ
พี่มีออฟวินเทจอ่ะเสียอยากได้ปะ
เอาวินเทจเย้
ครับ
วินเทจแบบเดิมๆไม่แต่งอะไรทั้งสิ้นเลย
โอ้โหเสือก็มีอันนั้น
<laughs>
สวัสดี พี่มืดพี่ไม่เห็นเหรอ
โอ้โห
เห็นแล้ว
โดนโดน
ไม่จอผมเศษแม่งอยู่ตรงหน้าพี่เลยอะตะเกีย
โดนไปเจ็บเลย
ใช่เหรอบักวะ
เสก
อืม
เสก 114 748เนี่ย
น่าจะบัก
แค่สะกิดก็ตาย
พี่ลองช็อต นะอยู่ลองสวยพี่
สวย
สวยพี่มืดไม่เป็นไรสวยแล้วครับสวยแล้วครับพี่ล็อก
โอ้โห
heaven เลยพี่เสือ
มันอยากจะขึ้น heaven จะจัด สวย
สวย
Op ไอ้เหี้ยนี่ Op มัน save แล้วพี่ไปเลยพี่เสือ เดี๋ยวไม่ทัน
ไปแล้วจ้า
เศษตายอะ
สวัสดี
พี่มืดมี smoke ป่ะพี่
heaven ใช่ไหม
ใช่
30 seconds left. One enemy remaining.
ผมเหลือ 13นัดผมเอาให้มันพอแค่นั้นแหละ
ไอ้นี่กวนตีน โมเมนต์แม่งกวนตีน
มึงได้แค่นั้นแหละโอเมน มาอยู่ heaven พี่
นอนนะกู
อ๋อโอเค
เราลองหันซ้ายดิคุณนอนลองหันซ้ายดิ
เรียก
เปิดกล้อง
ผมเห็นตูดอ๋อไม่ใช่ตูดนี่หว่า เชี่ยผมนึกว่าคุณเล่นเสก
อาจจะเอ
ฝากเก็บออฟเลย
น่าจะไปแล้วปะ น่าจะ save ละ
อ๋ออยู่นะ
เพิ่งไปเก็บปะ
นั่นนะตรงนั้น
อยู่นะออกด้านหลัง
เดี๋ยวผมพี่
มีใครเอาโอดินปะ
ไม่เอาครับ
พี่เก็บโอดินเข้ามา
เอ้า
เฮ้ยพี่เก็บ <laughs> พี่เก็บทันปะทันปะทันปะ
หายละ ทันไหม ทัน
โอ้ ขอมาขอมาพอมีเงินกันทุกคนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี
มีแล้วพี่ พี่เอาอีกกระบอกปะล่ะ
เอาไว้ตาหน้าดีกว่าเผื่อพี่ร่วงอีก
ไม่มีพี่ไม่มี
คนละกระบอกเลยอะ
ไอเสือเอานี่ไปอีกพี่เปเอานี่ไปอีก
ให้มัน
ไหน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 
เอานี่ไปติดตัวเอานี่ไปติดตัว
เออเออ
ตัวไว้ติดตัว
ติดตัวของแก่ง
เสือไปตัดซีให้พี่หน่อยดิได้ปะ
ได้เด็ก
ออฟซีอ่ะออฟซีอ่ะเสือตัดให้พี่นะ ให้เสือตัดให้เสือตัดให้
มันสโมกอยู่อะ
โอ้โหโหย
โอ้โห
นึกว่าจะวิ่งไปนู่นเลย
นี่ผมเข้าไม่ได้ละ
โอ
ไอสัตว์เอ้ยผมเล็งเป้าผิด
้ย
อุ้ยชิบหายแล้ว
หน้าเศษเลย
Last player standing.
อยู่ตรงแถวมันเฝ้าระเบิดอะ พี่สโมกประตูอะแล้วพี่ตัดเจ็ตได้ พี่เก็บระเบิดไปแผ่น A ได้ครับพี่ สวยพี่เก็บระเบิดแล้วไป
โอ้โห
A เลย
เฮียมันกันวาร์ปนี่หว่าเมื่อกี้
มึงโป้กันขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ไป A ไป A ตอนนี้ไปเลย
โอ้โห
ได้ครับ
แพ้เลยพี่แพ้เลยแพ้เลย
จะตามมามันจะตามมา
แล้วพี่ไปเล่นตรงนี้เลย A link เอาวะพี่มืดเก็บเอสวะ
เหี้ยมาได้ สแกรี่สแกรี่
มือจะสั่นมือจะสั่น
เย็นไว้เย็นไว้
พี่ไม่ต้อง smoke พี่ต้อง smoke พี่เล่นเลย พี่มั่นใจพี่
โอ้โห
โอ้
เฮีย
โห
เหมือนมันรู้ว่าเหมือนมันรู
ไอ้เหี้ย้พี่ปกติพี่สาววาร์ปไปข้างบนบ่อยๆนะเพื่อให้มันจำ
เออ
เออพี่
ว่าอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย หรือมันไปเช็คแล้ววะ ไม่น่านะไม่ได้ยินเลยนะเออ
ไม่ ตอนแรกอ่ะผมจะให้พี่เล่นเลยไงเพราะว่าไม่ต้อง smoke เพราะโอเมนมัน off อยู่แล้วอ่ะ
มันบอกอะไร
อ๋อมันบอกว่า
พอร์ตอะไรสักอย่าง
ส่วนใหญ่ที่โอเมนจะ
เอเวอเรส
teleport แม่งชอบเล่นตรงนี้
อ๋อ
อ่ามุมหากิน
แม่งโม้พี่แม่งแค่ฟุก Jett low สวยพี่ พี่ยูรู้มานะ
One enemy remaining.
เออเอาแม่งเอาแม่ง
หน้าพี่มืดอีกตัวไม่ใช่กระหลัด
สวยครับโอ
สวย
้
เฮ้ย93จริงวะพี่
เฮีย ในการคนขี้โม้หน่อยเว้ย
Switching sides.
มันดิ
ไอ้ขี้โมต้องโดน
I want their life, not yours.
อ๋อ
โอเมนจริง
โอเค
แล้วมันฮิวผมแล้วพี่
โอเคโอเค โอ้เชี่ย โอ้โห
Spike down A.
เชี่ย เว้ยเกิ
เชี่
น
ย แม่งเข้าเป้าพี่แม่งเข้าเป้า
เดินไปเวหล่อซะแล้วเนี่ย
เฮ้ย จริงพี่ผมรักพวกพี่เสมอ
เอาพวกพี่ขึ้นแพลตินัมเลย
ผมไม่เอาไม่รอดเลยพี่
อย่า
Player standing.
โอ้
ไอ้เหี้ยนึกว่ามันไม่เห็น อุ้ยเอาเว้ยโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
หมดไปดิ
ด้านนอกป่ะด้านนอกป่ะตัวนี้
This is nothing.
ไม่เล่นว่ะ
แต่
เอ้ยใช่เล่น โอ้
โอ้ไม่เอสแม่
นิดเดียว
นี่ไงจริงด้วย เอ้ยเอ้ย
Spike down A.
เอ้ยเอ้ย แค่อยู่รู้นะพี่ พี่ตัวจริงพี่มืด เจ็ด
เจ็ดเจ็ดนะ
ตัวพี่ช็อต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 
Spike down.
โอเค
ครับ
เอ๊ะ
สวยจัดสวยจัด
พี่สิ่งผมมาช่วยพี่
ยาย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 
นะครับ
สวยครับ
One enemy remaining.
ตรงนี้พี่ตรงติ๊กผม
Spike down A.
นะครับ
Flawless.
เชียสวย
สวย
โอ้ย พี่มืดห้ามตายนะพี่พี่
โอ้โหเฮีย114ไม่ตาย สวยปุ๊บสวยปึ๊บ
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้ยอยู่ไกลๆเลย
เฮียบวกกันมันเกินบวกกันมันเกิน เออ
เชี่ย
Defenders
ยัง
เกินไอ้ปื้มเกิน
เลย
ไอ้ปื้มเกิน
ไป
you so lucky ไปตัดจาก stream ฮัตชิวไม่รู้กล้องจับหรือเปล่า
มีเยอะมีเยอะ
อ๋อมี
เวอร์จัดเวอร์จัด
ต่อเลยครับชนะแบบนี้
มันเว้ยมันเว้ย
ปอกันไต่ปอกันไต่